ถ่ายที่ทำวิธีทำไอ้ แกงกะหรี่ ไต้หวันเนี่ยเนาะทำยังไงบ้าง เออ ลืมทุกทีตอนแรกก็เอาไก่เนาะ กระเทียมก็ไก่ลงไปผัด อืม หั่นหั่นเสร็จแล้วก็ไปผัดแล้วเสร็จแล้วก็เอา อ่าเขาเรียกอะไร มัน มันฝรั่งใช่ไหม potato น่ะ เออลงแล้วก็หัวไชเท้า หัวไชเท้าแล้วก็ อ๋ออะไรเนี่ยแครอทอ่า เขาเรียกอะไรนะหอมใหญ่ <laughs> ว่าจะ ว่าว่าจะทำว่ามีอะไรอะไรบ้างก็ลืมทุกที พอพอนึกอีกทีอ้าวลงไปผัดซะแล้วจ้ะก็ผัดไปเรื่อยๆจนจนผักนิ่ม นี่เหลือสุดท้ายก็จะเอาหอมใหญ่ใส่ อืม น้ำซุปที่เป็นอ่าเขาจะใส่อะไรถั่วถั่วแขกใช่ไหม อะไรมันจะมีที่เขาใส่ก็จะเป็นถั่วแขกด้วย ทีนี้ก็ต้มใส่น้ำอ่ะ รออยู่แล้วก็เดี๋ยวก็เอา พริก พริกแกงของเขาอ่ะ พริกแกงของเขามามาละลายอีกทีหนึ่งพอเสร็จแล้วก็ต่อไปอีกรอบหนึ่งเนาะ พริกแกงก็จะใช้ อ่าจริงๆมันมีสองสองแพ็คแบบนี้ เราก็ใช้หนึ่งกับอันเก่า เก่ามันไม่หมดเนี่ยทำมาครึ่ง อันนี้ครึ่ง อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันข้นๆหน่อย จะได้อร่อยอร่อย ก็จะเอาพริกพริกแกงลงไปละลายในน้ำ ละลายละลายละลายไปเรื่อยๆ รอ รอให้มันละลาย เสร็จแล้วเราถึงจะเอา ผักที่เราผัดไว้เนี่ย อ่า มาใส่อีกทีนึง มันก็จะได้ หอมหอมอร่อยอร่อย จ้ะ รอให้ รอให้พริกตรงเนี้ยละลายพริกพริกแกงที่เป็นในเนี้ยของเขาเนี่ย ละลายก่อน มันก็จะคนๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะละลายเอง แล้วก็เข้ามาเทใส่